ดีค่ะวันนี้กิฟนะคะดีใจมากเลยที่มีคุณแม่กับคุณพีเอ่อเป็นลูกค้าแล้วก็เราเพิ่งจะโอนบ้านเสร็จนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะขอประสบการณ์นิดนึงคุณพี ขอเริ่มต้นดีกว่าว่าการขายบ้านนี่มันก็ค่อนข้างจะ complicate เนาะแล้วก็หลายอย่างคือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราก็เออตั้งราคาเข้าไปเลยเข้าตลาดเลยอะไรเงี้ยเออขออธิบายนิดนึงว่าประสบการณ์การขายเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ใช่ ก็ เคยซื้อบ้านก็คิดว่ามันก็เข้าใจ process แล้วแต่พอขายนี่ก็ทำให้รู้ว่ามันมีอะไรอีกหลายอย่างที่มันจะต้องที่มันต้อง prepare นอกจากราคาตลาดแล้วก็จะต้องเอ่อ improve บ้านยังไงให้ให้ให้เป็นจุดเด่นเพื่อจะเป็น first choice ที่ buyer จะเลือก
อืม
แล้วก็ เอ่อมันก็มันไม่ได้แค่ขายมันต้องมีในส่วนของการวางแผนเพื่อ improve บ้านแล้วก็ช่วง timeline ที่จะที่จะเอ่อเอาเข้าสู่ market อะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งเยอะกว่าที่คิดเอาไว้เยอะมากก็
ใช่
ก็ต้องขอบคุณคุณกิฟต์ที่แนะนำอธิบายตั้งแต่ต้นว่ามันควรจะต้องมีอะไรบ้างและต้อง prepare เรื่องอะไรบ้าง ก็ทำให้มันสำเร็จลุล่วงมาได้ก็มีมีหลาย step ที่มากกว่าการการซื้อบ้านที่เคยที่เคยมีมา
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วกิฟก็เพิ่งช่วยคุณพีเมื่อสองปีที่แล้วเนาะเราไปดูบ้านกันประสบการณ์ก็คือว่าการซื้อการขายเนี่ยมันอย่างที่กิฟเคยพูดในวิดีโอหลายครั้งนะคะว่าเวลาซื้อบ้านเนี่ยเราก็คือ
ใช่
ไปดูว่าเออคนคนซื้อชอบบ้านประเภทไหนราคาเท่าไหร่ location ยังไงเหมาะสมกับครอบครัวไหมก็คือเราก็ดูจาก listing แล้วก็ไปชมบ้านกันอย่างนั้นก็คือเขียน contract แต่ว่าพอขายเนี่ยมันเหมือนกับว่าใช้ความคิดเยอะมากเนาะ
โอ้มันมันมี additional process ขึ้นมาอีกที่ใช่ใช่
ใช่ มีการ
ใช่
planning แล้วก็ไม่ใช่แค่ realtor คนเดียวนะคะ คนขายด้วยนะคะคุณแม่
<laughs>
คือต้องช่วยกันเป็นทีมเพราะว่าถ้าเกิดว่าให้
ใช่ค่ะต้องช่วยกันค่ะ
realtor บอกอย่างเดียว แล้วก็คนขายไม่ไม่
ใช่
agree ด้วยอย่างเงี้ยมันก็
ไม่ agree
ทำงานกันยากแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่าง คือกิฟเป็นคนเสนอจากประสบการณ์ที่เป็น realtor เราก็จะบอกว่าหนึ่งแหละสำคัญที่สุดคือตั้งราคาให้ถูกต้อง
อืม
แล้วก็ condition ของบ้านเนี่ยนะคะต้องพร้อม พร้อมแปลว่าอะไรเวลาเราซื้อเราซื้อเราก็ต้องไปดูคิดว่าตัวเองเป็นคนขายเหมือนกันใช่ไหมคะว่าก่อนเขาเอาบ้านเข้าตลาดเนี่ยเราก็จะต้องแข่งกับใครบ้างในหมู่บ้านนั้น
ค่ะใช่ๆ
แล้วก็บ้านเขาเป็น condition เป็นยังไงราคาเท่าไหร่เพราะถ้าเราเป็นคนซื้อเราก็อยากจะได้ดีที่สุดราคาถูกที่สุด
อืมใช่ ใช่
อันนั้นเราก็อยากจะให้แฟร์ทั้งสองฝ่ายทีนี้ข้อดีก็คือว่าคุณแม่กับคุณพีเนี่ยน่ารักมากเลย แนะนำอะไรก็ทำหมด
ใช่
<laughs> แล้ว
แล้วแล้วไปดูบ้านหลังจากตกแต่งแล้ว เพื่อที่จะพร้อมขาย
ค่ะ
สวยมากค่ะ สวยจริง ๆ เพราะว่าแอบไปดูมาแล้ว
ค่ะ ใช่เพราะว่าก่อนที่เราจะเอาเข้ามาเนาะบ้านคือจริงๆแล้วพอคุณแนนกับคุณพีย้ายออกเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคนเช่าอยู่แล้วคนเช่าเขาไม่ดูแลบ้านเราเขาก็อยู่ตามให้คุ้มเงินเนาะแล้วพอเราจะขายเนี่ยเราก็ต้องทำหลายอย่างไหนๆก็จะทำแล้วก็กิฟก็แนะนำเลยว่า
ค่ะ อืม
มีช่างให้ทำอะไรบ้างช่างก็พี่แซมเนาะแนะนำดีมาก
ครับ
อา
เลย
โอ้คุณแซม
ใช่
ขอบคุณพี่แซมด้วยนะคะ
ดีมากขอบคุณคุณแซมมากครับ
ค่ะ ๆ
ค่ะแล้วก็แนะนำให้ทำครัวเอ่ออัปเกรดทาสีก็ก็ดีค่ะทุกอย่างเป็นไปได้ดีเห็นไหมนะ ดีใจได้ไปอยู่บ้านใหม่แล้วก็คือขอขอให้คุณแม่ช่วยนิดนึงนะคะว่าประสบการณ์คุณแม่จากที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะใช่ก็วันนี้ก็มา ob- เหมือนกับ observe อะนะคะมา observe ดูในเรื่องของการตกลงการซื้อขายอะนะคะก็ดูแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
smooth มากนะก็คงจะต้องขอขอบคุณนะคะ
ค่ะ
realtor เนี่ยค่ะเนี่ย good realtor นะคะเยี่ยมมากเลยค่ะทำให้ทุกอย่าง perfect ทีเดียวนะคะในวันนี้นะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะก็ก็ไม่ใช่
ค่ะ
realtor คนเดียวอย่างที่บอกนะคะแล้วก็คือคนขายด้วยร่วมใจเป็นทีมเวิร์กกันแล้วก็พอเราก่อนที่เราเข้าตลาดเนี่ยเราก็ plan ทุกอย่างว่าเออ open house week แรกก็จะมีคนมาดูเยอะมากแล้วมีคนส่ง offer ไหมเราก็จะ evaluate แบบนั้น
ครับ
ว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาดูหลายๆคนแล้วเขาไม่ส่ง
อืม
offer เอ๊ะเราผิดพลาดอะไรใช่ไหมคะเราก็จะมานั่งดูอีกทีว่าเราขอ feedback จากคนคนซื้อหรือว่าคนที่มาดูบ้านจริงๆเนี่ยเขามีอะไรบ้างที่เราต้องแก้ไขแล้วก็เอ่อแทบจะไม่มีเนาะบ้านเราจริงๆแล้ว
ใช่
ค่ะดีมากเลยพอได้ราคาเราก็รอคนซื้อที่แบบเขาชอบบ้านเราจริงๆเพราะเขาก็แบบมาถึงปุ๊บเขาก็หลงรักบ้านเลยค่ะเขาก็แบบส่งสัญญาเลยแล้วเขาก็ส่งสัญญาโดยที่ไม่ต่อรองนะคะใส่ราคาเต็มแล้วเราก็ดีใจเพราะว่าเราต้องการ
อืม อืม
<laughs> เราต้องการคนซื้อแบบนี้นะคะที่จะแบบมา take over บ้านแล้วก็happy กับบ้านของเรานะคะก็ทุกอย่างก็smooth มากเลยวันนี้
ค่ะ smooth เลย
เรียบร้อยแล้วก็ได้แบบราคาก็สูงกว่า neighborhood ถูกไหมคะ
อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นเป็น new high record ใน neighborhood
อืม
ใช่ค่ะต้องขอบคุณคุณพีกับคุณแม่นะคะทีมงานที่ให้ความไว้วางใจถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะแนะนำเรื่องซื้อเรื่องขายบ้านนะคะติดต่อกิฟได้เลยค่ะเดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะคุณพีแนะนำไหมคะ
<laughs> ค่ะ
แนะนำสิครับ
<laughs>
<laughs> คุณแม่ happy นะคะ
ค่ะ happy ค่ะ
ค่ะค่ะลูกค้าเรา
ค่ะ
happy เราก็ยินดีด้วยค่ะขอบคุณค่ะเจอกันใหม่ค่ะ
ครับ
Hi, I'm Glenn.
Hi, I'm Gift.
If you or someone you know is looking to buy, sell, or invest in real estate here in the D C area, we want to talk to you.
Contact us, and we also are licensed in Maryland, D C, and Virginia. Would love to serve you.
Call us at seven oh three, seven oh seven, zero three three four, or you can visit us on the web at two three homes dot com.